มาบ่
ขึ้นเวทีหกทุ่มเป็นบอประมาณนั้น ห้าทุ่มกว่าๆเดี๋ยวเขาสิมีเกมท่ายใจท่ายหยังกัน
เกมอยู่นี่บ่
อืม
มันคือเป็นบ่สว่างวะ อืม คือไฟตัวนี้มันแจงกับไฟตัวนี้บ่
แล้วรถ แล้วรถเขาเอาใส่กระเป๋าเราบ่มีเงี้ย
อีหยังอ่ะ
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล่อง
แม่ออกหรือเปล่าในรถหรือเปล่า
อันนี้หน่อยนะ
เดี๋ยวเอาใส่หนีบ่ล่ะ
ไม่ได้กระเป๋านี่
เอาใส่ไปแต่หนึ่ง
กูเตอร์
ฉันบ่ได้เอาหยังออกเทื่อดิ
เออเอาใส่วะ
กูเตอร์ใส่ให้บอก
แมน
ฉันบ่ได้เอาหยังออกจากเทื่อนะ
ความก่อนอันก่อนหนูสิ
วิธีบอก
ได้เพราะว่าหอม
เรียนหนีมัน
ค่ะ
เพราะว่าเพียว อุ้ยแต่กับอะไรได้เนี่ยอันนี้อะไร ถึงได้
เอาอัน เอาตัวหน่อยมันเด้อ
ผมนะ
ก้อย
จ้าไปหน่อยนะหมอ
แมว
จะบอกว่ายังเมาเด้อ
เออ
ไม่หน่อยก็ว่าไปหาหมอไป
ยังเมาเด้อ จี พี เอส สิพาไประยอง
นะครับผมครับ
ผู้ใดเงื้อ ผู้ใดเงื้อตอนนั้นไปกลับรถบอกเหมือน ไปกลับรถอยู่ระยอง เอาไปสิเป็นอย่างเขาบอกขึ้นหอดกันซื่อ
แฟนคอยให้
เออแฟนพูดเธอ พูดเธอเอาดอกกุหลาบ
ลบหน้ายากมาแล้วเมื่อคืน
นั่งสีแดงเป็นต้นผู้
เนาะวันนั้นเนี่ยเนาะ
ไปเดือนนึง
พูดเธอเจ้าเห็นปะนี่ยัง
เรา
สวัสดีทุกคนนะครับ
แดนเซอร์ สวย
เข้าผ่านไป
หืมแดนเซอร์
สวัสดีครับ
ควรเป็นเสือเขาขอเจนขึ้นเชียร์อย่าง
เออ จบอยู่บ่
ชอบไปที่
เขาไม่พ่อเลยออกไปเป็นพระเอก
ชอบคุณบอกว่า
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับอาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบนะครับ
น้องมาเตรียมตัวมาแต่งหน้าเลย
ได้
อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับ
จันลาเออ
วันนี้นะครับ
ใส่หน้าตอบคำถามมาก่อนไงเขาจะไปเลือกเอา
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะพร้อมมอบความสนุกแล้วนะครับ
ใช่ไหม เอาไปเอกตอบให้หน่อยนะคะ อ่ะ
สวัสดีคุณลมนะครับ
ว่างไหม
ได้แล้วครับ
ก้อยแอนแฟนประดา
เอาตอบตามเนี่ย
เจอแล้วนะ อ่าพี่บอยออก ไม่ได้
จะตอบคำถามของเสียแปงแล้วนะครับ
นั่งหลุดหลุดแห้งนั่งหลุดแห้ง
แพรวพราวหมูกรอบ หัวอาหารตามสั่ง ไม่เคยกินเลย กินทั่วได้ทุกคน
ปลาดุกฟู
มันคือตามสั่งเหรอ
ก็เหมือนที่เธอกินแบบ
มันไม่เกี่ยวกับตามสั่งมันเป็นอาหารที่ชอบอ่ะ
ที่ชอบ
เวลาอาหารจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่
สักเมนูอะไรเงี้ย
ไปร้านอาหารจะต้องสั่งเมนูอะไรเป็นอันดับแรกที่เธอคิด
ไหม
ฉันก็เดาได้อันนี้
อาจารย์เดียวก็ได้แบบสั่งตามสั่ง
โอ้ไม่เคยกินจานเดียวเลยกินเยอะ
เอาสักเมนูหนึ่ง ที่ชอบกิน
เอาที่ชอบกินนะเยอะ
จ้องน้องทอมก็สวยเลย
อ่ะ ได้แล้วครับ
เดี๋ยวโปสเตอร์ติดมันมันก็ขายก่อน
เสร็จแล้วใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกว่าจะให้พูดเตอร์วันนี้เราใส่เราเลยขับไปใส่
อืม
ว่ามันใหญ่แต่พอใส่เรา
โอ้เออ
พอดี
โอเค เฮ้ยเอาคำตอบเดียวสิ
ไม่เป็นช้อยแค่เป็นช้อย
ไม่หลายช้อย เออใช่ได้อยู่ถ้าช้อยอ่ะ
มันก็ต้องได้เผื่อฉันตอบอันนี้มันก็ต้องถูกสิ
โอ้
ก็ต้องให้มันถูก
โอ้
เพราะว่าเขามักหลายอย่างสิไม่ฉันตอบอันเดียว
โอ้
เขาตอบอันเดียวฉันก็ตุยตัวนอก
ไปเลย
หมายบอก
สามช้อยอย่างเงี้ยเหรอบอกว่า
บอกพี่ด้วย สีม่วง
มันได้มันตอบได้อยู่
มันได้อยู่ เอา
อ๋อมันเห็นคำตอบ ใช่บอต้องตอบให้ถูกภายในนี้
อัดคลิปเหรอครับ
ไม่ใช่
ไลฟ์สด
อ๋อจะเล่นในไลฟ์
ไลฟ์ในกลุ่ม ใช้โทรศัพท์ไลน์
กินข้าวได้ไหมครับ
กินมากินก่อน
ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวเลย
กินเลยมากินเลย
เอาจานเหรอ
กินเนี่ยกินเลยมันไกลอ่ะขี้เกียจนั่งรถไป
บอกเขาเอามาอยู่
โอ้นี่ไง
แล้วจานอยู่ไหนอะ
บอกเขาเอามาอยู่ค่ะ
โอ้ย
ไม่จานพอมัน
ที่เราจะ
แบบเธอสั่งขนมเลย
เดี๋ยวไปตามก่อน
โมเมนต์จานไปเอาจานมันคือที่โดนมาเถอะกันเด็ก เพราะมันมันมีแล้วน่ะ
ก็ขอให้โดนค่ะ
เมนค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่นุชพี่นุช
เสียงแหบมากๆวันนี้เหมือนตะโกนเลยมา วายโทษนะหยิบขนมมานะ
เน้นเงินพอแล้วบนไวนะ
เดี๋ยว
เออมานั่งให้ย้ายกล้องมาให้เธอ
หนูว่า
มันจัดเด้อ
เออ
แค่ตอบไปทำภรรยา
แข็งว่าเป็น แข็งว่าเป็นตัวนุ่ม
เจสุดเขียว
รถอาจารย์ เออ
ใช่
ค่ะ
สองตอน
อ่าเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ด้วยจ้าเบียร์ก่อนจ้า
ไม่ไม่จะแอบจะซื้อกับ
กินสิพี่บอยเบียร์
ช้อนเดียว
กินแล้วก็ไม่ไม่ได้กินต่อแล้วก็นอน เพราะลุงต้อง
เอาเอาซ่อนอีหลีไม่แม่นึง
นี่ ต้องรู้แต่เช้าต้องตื่น
เรื่องตอนรีสอนป
ซ่อนที่ดีก็ซ่อนปลอม
อืม บอนี้เป็นตอนกลางไง
เอาอันนั้นเอาขวดน้ำมาตั้งให้แน่สิอันเอามาตั้งกล่อง
อืม
โอ้ย
ทำไมถึงตกรถเพราะอะไร
ตอนแรกว่าเสียวมากเนี่ย
มันจะแตกไหมนั่น
ของฉันเองเลย
มันเขย่าบ่
ไม่ไม่ เอาเต็มๆเลย
เออเอาขวดที่มันแบบบอบอ
อืมเอาขวดเต็มเต็ม
เอาพี่โอ
อะ เอามึงคิดเองค่ะ
ไปสิ
ในห้องเลย
โอ้ยเดี๋ยวไว้สองขวดจะขวดได้เลยเนาะกูบ่หูเว้ย
ไปต่อ
มืออันมือได้เงิน
น้ำเลย
เสือเนาะไม่ใช่เสือสาว
มือบอกกับเจ้าผ้าโตเกียวไปแต่ผมผมเงา
ถ่ายรูปไปยัง
โอ้ย
ไม่ยังสีก่อน
พาเด็กๆไปถ่ายรูปไปยัง
ฮะ
ยังใช่ไหม
เออมึงมาเอาไว้ไหม
บอก
ยัง
นะ
น่าจะยัง
แสดงว่ากูนี่
บอก
หรือฉันบ่
นะจะได้พา
แต่ก็ว่า
อยู่
ไปมืออื่น
อยู่ไอ้ที่ตัวใส่เลย
เดี๋ยวกูจะพาไปเองมืออื่น
กูก็บ่ได้อยู่จักเที่ย
ไปยังไง
ไอ้ยอ
กูก็บ่ได้อยู่จักเที่ยกูก็แล่นงาน
บ่แม่นเลิกเรียนแล้วก็พาไปก็ได้
ก็นันลากับแต่ว่า
พูดถึงว่าแล้วก็แวะถ่ายรูปก็แป๊บเดียวเอง
แต่ว่าบ่ได้บอกเราไว้บ่ได้บอกบ่
บอก บอกนี่
บ่รู้บ่รู้ต้องถามเราอีกทีเพื่อ
เขาตอนกลางเนี่ย
ไปส่งให้เราเรา อันนี้
นี่แหละฉันจะจมให้กลับไปเนี่ย
โอ้ย ที่ไม่ได้ใส่ถามบาทก่อนเอาไม่หายเบิ่งก่อน บ่ได้ก็ตั้งงบมาเสียหาย
มันจุก
มันต้องโมโป
ไข่ตัววะ
นี่ บอกสามหมื่นกว่าบาท
บ้านไหนแบบนี้
จริง
ไฟ
ยีดีเป็นไม่
ๆอุบล
ไฟ
ก็ดี
ฮะ
อุบล
อ้าว
เออมาอยู่ในไทย
ก็ดี อุบลก็ดีแต่ว่า
อ๋อแม่ตกรถอ่ะ
เรา
ฮะ ทำไมไม่โทรมา
เอาแบบว่าต้องเกียร์
ใครอยากชมทายใจนะคะรีบเข้ากลุ่มเลย อีกสักครู่นี่แหละเราจะไลฟ์ในกลุ่มเลย ทุกคน
มึงมาให้ใจกูบอกกูสิได้ตอบ
ตอนแรกเครียด
โอ้โหอยู่
ยังบอก ยังบอกคอยแต่ตอนแรกเครียด
อุ้ย พูดเตอร์
เนี่ย
ดูใจฉัน
รู้ยัง ครับ
รู้ว่าชอบแดกเบียร์
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แดกเบียร์ค่ะ
ผิดแล้ว
มึงก็ต้องตั้งโจทย์ให้กูที่ล่ะ
อืม เอาเธอรู้ไหมว่าฉันอยากได้อะไร
แล้วก็รถ
บอบอ
นั่นมา อืม เอาได้ผัว
กูเตอร์รู้ไหมว่าฉันอยากได้อะไรอย่าง
อยากได้เงิน
ถ่ายที่ถ่ายมาเกีย
อ๋อ
ให้ดู
จบ
ระหว่างอัน ไม่นาสามกับฉันใครสิแข็งกว่ากัน
ไม่
กลุ่มเสียแปงค่ะ ที่ปักหมดเลยนะคะ น่าจะหอดประมาณเนี่ยหาทุ่ม
พูดอะไรกำลังพูดอะไร
แล้วอะไรเจอได้
เดี๋ยวทำสองแสนแล้วจ้า แล้วก็ มีอะไรให้พระเอกกินด้วยนะคะ
มีอะไรพี่
มาลุ้นกันค่ะ
หัวไป
เขาอยู่บ้าน
พี่หมวยมาไหมเนี่ยพี่หมวย
เขาอยู่บ้านน่ะ
ไม่ได้ด่ามากกว่านี่
พี่หมวยไม่เห็นโดนละเด้
ก็เห็นว่าเนี่ย
ไปอยุแต่ว่าจะบ่ค่อยไปหาพ่อเรา เราไป
พี่หมวยเราไปประจำ
เราจะว่าไป
นี่หมวยสิ้นเดือนเราเห็นงาน
เตอร์ก็บอกอยู่ก็เลยเสยแล้วพ่อเขามาถามก็เลยซ้ำอีก แล้วก็เลยบอกอีกก็เลยเป็นตับ
เครื่องหัวเป็นนัก หาโลเครื่อง
เว้ย เสื้อเขียวคือเข่าดีแท้ ได้อยู่เด้
เพราะวันนี้จะไปสร้างสีสันหน้าเวที
แต่
กินกินข้าวสิ
ผมได้ส่งคลิปไปให้
เอา
แล้วให้ตัดต่อพี่แหละตัดต่อเลยวะ
ไม่เอาไม่ไปเน็ต เน็ตไม่ไป ธุระเยอะนะ ไปดูคิงคองมาคิงคองอาละวาด ที่ห้างอะ
ที่ไหน
ห้าง
นามโมโห
เคยเห็นคิงคองอาละวาดปะ
ทำไม
เคยเห็นปะ
เคยทำไม
ไม่ได้แบบแบบกอง
อืม ทำไมชอบดูไหม
เราต้องเอาเก่าเอากาไป
ชอบดูไหม
หมูปลอมเดี๋ยวนี้
อยู่แล้วมันยังไง
ทำไมอ่ะ
อีเตอร์ครับ
นี่เอาเลยปลาสนุกนั่นน่ะ
เออ
ไป ถ้าเราจะลบเพื่อนใน
ชอบดูปะ
ปกติแยกอะ
นี่
ที่ไม่
ฉันจะชอบดูไหม
ได้เราจะรู้ได้ไง
ครั้งนี้
จำไม่ได้เหมือนกันต้องดูใน YouTube
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเยอะๆหน่อย
กลัว
กลัวไหม
พี่ต้อง
ผมนี่มานั่งลบทีละคนละ
กลัวเหรอ
ดูใน YouTube นะพี่
คน
โอ้ย
จะได้เยอะ
นึกว่าชอบดู
กูละศูนย์ เหี่ยวเหมือนล่ะ
ต้องกินทั้งเทศที่มีฮะนี่
เออ อย่างนี้กับหัว หนวดมือ กูเตอร์เอาวาสิปอน
ให้ห้างงานแห่เทียน
เขา
สองแสนแล้ว
คิงคองร้องไง
อืม อะไร อะไร ลองอะไร
ไม่ยางไปไหนนะบอก
จริงๆเอาโต๊ะไปกลางมุมนั่นก็ได้
อะไรมาทำหน้าทำอะไร
ไปหา
อยู่เด้
ไปหาผิดกับฝรั่งเบิ่ง
เขาเห็นมาก
บ่อย
นี่ก็
ใช่อยากให้
ที่พัทยา
อยากให้เขาเห็น
เอาโต๊ะไปกลาง
ตอนยางไปเบิ่งแล้ว
มาก
มุมนั่นก็ได้อยู่เด้
ถ้าเจ้าหัวว่าซั่น
ตัวได้ตัวนี้
จริงๆ
หาพริกกับน้ำหอมซื้อมาหา
โต๊ะ
อ๋อตัว
อืม
บอแต่ว่ามันพอแล้วล่ะ จะลาย
เจอพี่
<coughs> ตรงสี่แยกไฟแดงไม่บ่อย คิงคอง
ที่ไหน
ไปคิงคองการ์ตูนหลังรถ ที่เขาจะชอบเหมือนรถแห่มันแห่แบบมีงานอะไรเงี้ย มีคน เนี่ยทำเสียงนางเอกทำเสียงเหมือนมาก
รู้ได้ไงทำกันเหมือน
จะถ่ายคลิปอ่ะ
ไป
ไม่เคยไม่เคยให้สบายใจเลยเชียว
มองหน้ามัน
เอ้า
เอฟซีมาหูดีแล้ว ตอนนี้มาหูดีแล้ว อะไร
น่ากลัวมาก ไม่เคยเจอ
ตาใส่แล้ว
เคยเจอปะ
เออ
น้ำตาล่ามเลย
ทำไมอ่ะ
ดีว่า
เคยเจอแต่เวอร์ชันตัวเองตัวเอง
บอย
ใช่ปะ
พี่บอย
ครับ
โอ้
ที่เป็นตะหวังดีนะปะ
จริง
เพราะมันเย็น อันนี้
เราจะพาแวะไปดูกินข้าวหรืออยากไปยัง เล่นเสร็จเดี๋ยวพาแวะเดี๋ยวพาแวะไปดู
โอ้ยไว้มาหรอ
เดี๋ยวพาแวะไปดูอยู่
เอาไว้ให้เราดีกว่า
ไปดูแมวดีกว่า
แม่ไม่ไหน
ตอนที่สุดต้องหัวเราะ
สีไหนยังสีเท่าสี
ไม่ไหวแล้ว
นี่แหละ
เอาไหนก่อน เอาไหนมาก่อน
เบียร์
แช่แช่ไหวไหมไหมถึงแช่ไหว
มอเนี่ยไปละอย่างไหม
เอา
ดูดิมันเป็นตะหวานดีแบบ
เอา มันก็ดีแท้
จักหวานบ่หวานจนหูฉันออกคอน
แช่ไหวเนี่ย
ทุกคนจะมาทายอะไรล่ะ ฟาดบ่ได้ฟังโดนหรอเพลงนี้
รถที่นี่
ตะกี้ฉันก็ร้องเพลงนี้แหละ
บอกพูดเถอะ
เองก็เฮ้อ
บอกนางไปเจรว่า
ได้
ห้องห้องบึมเตาง่อยเตาง่อยห้องบึม
ฟังตั้งแต่สมัยหนาเก่า
เอาเพียงมันหมออันยังกับหมอหมอยังก่อน
เตาเตาง่อยห้องบึมไปลองใส่กันไหม
เราไง
ตอนนี้ผมตัวแห่งอนุรักษ์บอลครับมันอยู่ในรถ
ลองเตาง่อยแล้วก็ไปจบเลยฟ้าห้องบึม
ฟังตั้งแต่ใช้หนาจนหัวอัน
ว่าแต่ใช่หนาจนนั้นหอด
บาตุ
อย่างฟังอย่างฟังอันแพร่พาเวอร์ชันเก่าบ่
ทุก เวอร์ชันเก่า
เก่าเลยดี
แห่งอนุรักษ์ครับตอนนี้
ก็สมัยอ่ะ ผู้ชายคนแรกสุดสีของยศอัน
แต่ว่าเขา แต่ว่าเขาอีแพรรี่เด้อมักเปิดเด้อ
โตโยต้า
อีการมันน่ะเนี่ย
โอคูโบต้า
มวนมวนแห้ง
มักเปิดแพร่ภาพสมัยตั้งแต่
มันเป็นดนตรีแบบมวนแบบมันเลิศ
แบบเก่าเก่า
มีจิต
ดนตรีชิ้นจังอะไรดี
แม่ก็มีตาภาพ
อืม
ขึ้นกี่โมงครับ
หกทุ่ม ยังขึ้น
แต่ว่าต้องพ่ออะไรยังต้องอยากให้บอลนำหลาย
ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย
เออมันม่วน
ๆมวนนี่ดี
เอาเรื่องอะไรนะ อะไร สายตามันกว่า อ๋อ ไปคำคอมเมนต์พะนะ ผู้เจ้าคำไม่อย่างกันเดี๋ยวผู้เจ้าท่าอย่างกัน อะไร
แอบถ่ายคลิปไว้อยู่
ไปใส่มาจ้า
เอาน้ำแข็งค่ะ
ปาด ไปต้องโดนในซ้ำนั่นบ่ น้ำแข็ง
บอเขายังบอกว่าไหน
อ๋อ
แต่มันเย็นอยู่หวานเจี๊ยบ
เออใช่มันละ
หวานเจี๊ยบ
เพราะเป็นเพราะเพราะเป็นกระแส
ตัวนี้กินขวดเดียว
พี่เดี๋ยวได้
เอาไว้
ก็ยังนอนเราเด้อเบียร์
ไม่พี่ขับรถพี่จับยโสไง
อ๋อจับกระบะเลย
เมาเราอยากนอนติ
อืมเดี๋ยวนี้ขวดเดียวก็ยังนอนเราเด้
หนึ่ง
อะไรประมาณนั้น
ไป
อีตองว่าเมาเราอยากนอน
เผาละ
แค่แมนโมแมนยำปากอยู่
อย่าบูลลี่น้อง
มันนี่แรงอะไรโตเกียวเด้อ
เป็นอย่าง
ขอหอมหน่อยมาเราไม่ไม่ไม่
<laughs>
แล้วไหลเกิดเหนียวเขาหาหอมเรา
อ่ะ
หอมจนอิ่มกันมาก
ไปทำงานอะไรนี่บอก
อืมเรียนอยู่ทั้งโซฟา
อืม
คำถามแบบนี้
กล้วย เห็นเขากล้วย
ฮะ
เห็นเขาเขามาเขามากินเขานะบริษัทกล้วย
กล้วย
ยางมากเลยกับมาเห็น
ย่ำ ย่ำเอื่นละมุนแห้งนะ
อืม
เจนนี่ต้อง
เออโตเกียวเนาะ
เออ
แล้วมุนอีหลี
ละมุนอยู่
สูงขึ้นแล้วมันสูงขึ้นเลย
แม่ครับเห็นไหมแม่ครับเออใจสิละได้
ไม่แต่ก่อนก่อนแป๊บเด็กเนาะ
แม่ครับ
ตอนย่ำ
หนากำลังเป็นแรง
ไปแอนพาไปเล่นกันอยู่ในออฟฟิศเนาะสินางยามมา
ครับขึ้นไปแลนใช่ค่ะ
กันได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ถังน้ำแข็งตรงนี้มีนะครับ
เออมันมีอยู่ถังหันอยู่
เอออันที่มันเนี่ย
ฉันบ่ได้ตัก
หน่อยหนึ่ง
เอามันอันนั้นเนี่ยของไม่นั้นเต็มเลย
สองก่อนสองก่อน
เนี่ย
เอาแซ่ขวดน้ำเต็มเลย จะซักพวกอะไร
รีบเข้ากลุ่มนะคะเตรียมด้วยเฮ้าเตรียมเกมให้ใจด้วยป่ะนี่
ไม่ถ่าย
หมอ
รถมากินไม่กินแม่
ยังไม่กินยากินยาแล้ว
ไม่กินไม่กิน ไม่กินเด้อไม่กินเด้อ
ไม่บอกไม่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 กิน
เลิศ
พี่บอยเอาชุดมาวะ เอาชุดมาวะ เอาชุดมาไหม
เออ
ไปยืมใส่หน่อยนะ
ตอนไหน
ไปยืมใส่หน่อย
ไม่ใส่ตลกเหรอ
ไม่เคยให้สบายใจเลยเชียว
ไม่ต้องใส่ก็ตลกนะ
อืมคนไม่หล่อเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ จะหล่อแล้วพี่บอยไม่ได้หรอกยอม
อันก็ใส่กล้วยมาขึ้นอย่างนี้โอ้ยพ่อมันแข็ง
คนหล่อถอดกางเกงเดินก็หล่อ
ตอนที่แข็งมากพี่บอยเมื่อคืนเนี้ย
เออ
ที่ใส่กล้วยไอ้ฉี่อ่ะ
เอาอีหลีตัวละ คนรอเนาะ
เนี่ย
ถอดป่าเรียนอยู่ข้างทางก็รอ
ถอดผ้าแล้วอยู่ข้างทาง
อืมคนรอแหม
วันนั้นเนี่ยพี่หนักกินกันเมื่อคืนนี้
อะไร
อะไร กินยาอย่างที่ไหน
โอ้ยปวดเหี่ยว
ตองน้ำเหลืองโต
เอา
ต้องจับมันปวด
เอาไปสั่น
โอ้ยมันจะออกทางไหน
ขั้นมันอยู่เกิดไปเอ็กซเรย์ต้องไป
ขาเหี้ยวหลายอีบอก
เออต้องไปเอ็กซเรย์ด้วยไหม
ตัดชิ้นเนื้อ
ลงไปปล่อย
ต้องขอโทษเด้อ
อีตองอีตองมันสรรหาซื้อรองเท้าอีดีเนาะ
ที่สุด
ไปใส่จ้า
เหี่ยว
โอ้
ย่างเหยียบไปบัด
แล้วขอกันนะ
เขาลงคุกก็ดีแล้วค่ะ
หลอดไตโตนายกวาง
มองมากกับเบา
ก็ต้องห่วง พัทยาหอดรังสิต
ชิ่งรับก่อนเด้อ
ที่อยู่
พอแล้วเลยแล้วเติม
ไม่เอาเลยค่ะในหนีมาละไม่ไม่แม่มันไม่ถุงอ่ะมันไม่ถุงอ่ะ หลับไม่มันว่า
อ๋อ
อืม
ถ้าเขาไม่ได้จองฟองยางออกเขาเนาะ
แม่ไม่สิเบิดแล้ว
เอาออกข้างไหน
ตัวไป
บอกว่าโต๊ะ
ไม่น่าใจ
หลายเรื่อง
เออเรื่องอะไร
อือ
เอาพี่นุ้ยกินเขา
กินกินยาลงไปกินยาลงไป
เลย
พระเอกดูไม่ enjoy ค่ะ
ผมง่วงครับทุกคน
เอฟซี บอกว่าสนุกมากเมื่อคืนนี้ลิเก
ผมง่วงครับทุกคนผมขับรถยาวเลย
ไล่มา มีใจความหนึ่งพอดี
แบบสนุกสนาน
เออ ใส่แก่ที่คน
เอา
ก็น่าสนุกจริงแต่ก็ดู
ว่า ไป
เรื่องหลัก
กินที่เขาเนี่ยเป็นคนตาเดียว
เนี่ยน่ะสีขาวน่ะมันตาเท่าไงไง
เดี๋ยว
ไม่ใส่ตามาสีขาว
ยางคนตาเดียว
แบบ
ตะโกนทำไมอ่ะ
ตาเธอมันโหลเลย
ตะโกนอะไร อ่ะ ตะโกนอะไร
จะมาถึงตัวว่าท่านอีกหน่อยบ่
เพลงมันเสียงสูงไงต้องร้องตะโกนดังๆอ่ะ
ไม่เข้าไป
ว่า
เอามันออกยากออกยาก
น้าน้องน้อยน้องแหง
แล้วฉันที่ยุติเขาทำไม
เออเชื่อเชื่อเพราะว่าเขาดึงตัวพี่อีกนิดนึง
เออ
ให้มันล้มแหม
ก็นั่นล่ะ เพราะว่าสันล่ะ
นี่ดึงมานิดนึงก็ได้เอายังฟังหน่อย
แมนนี่หลี
มาไปมาไปแล้วจอด
อ่ะก็คือเขาบ่มีอันแนวอันนี้เลยเขียนแล้วมันหูแล้ว
นี่อย่างว่า
โอเคสักนี่ล่ะ
มันสิได้หูอย่างลูกกระถ่ายว่าพิมพ์ซะก่อน
พี่ใส่อะไร
อันนั้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนั้นไง กลัวมันหายก็เลยใส่สองอัน
ทำไมใส่เยอะ
ไม่อันนี้เมื่อคืนอะถอดไปตรงนั้นแล้วลืมเอาแล้วมาใส่
ใส่เสื้อตัวเดิมใช่ปะ
ก็เดิมอะไรยังไม่ได้ทำใส่เคยใส่เลยตัวเนี้ย
ทำไมเปื้อนหรอนะ
เพื่ออะไร
เนี่ยเนี่ยขอบคอ
เฮ็ดขวมนั่นน่ะ
เพื่ออะไร
ไม่ถูก
เนี่ย
สากเล็บเอง
เรา
แป้งไง
แล้วนี่ถุงเลือดแล้วชุบมา บอลแพ้มากตั้งนานไปแล้ว ที่เรียกอะไรวะ
อะไรหรือเปล่า
เสียงเคยปาก
ตอนแรกคิดว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงตัวน้อย ตั้งแต่ไปรบอยู่ตลาดก็เลยว่าโอ้กูบ่น้อยแล้ว
วันนี้ได้กระโปรงมาใหม่
เราว่าพี่เสือ
เบยมันคือกระโปรงแม่มันอ่ะ เอ้ยมันกันอ่ะ ตัวได้ป่ะ
เอาคือจังน้องบอลแพ้เลย
หกร้อยเก้าสิบค่ะ
เนื้ออะไรกัน
มีเครื่องรถบ้านนะ
คล้ายๆกัน
คือที่แต่ถ้าสมมติการวิเปลี่ยนคำถามเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ว่าจะตอบอะไรแค่นั้นเอง
เฮ้ยแบบนี้
อืม
ไม่ต้องบอกหรอก
กูเตอร์กูเตอร์
น่าจะถูกเพราะอะไร
ตัวว่าอันว่าเรื่องใหญ่ที่ตอบถึงอยู่ดิ ว่าตอบที่เราเสียผู้เป็นที่ว่าสั้นจิตนะ ก็เดาไว้แล้วว่าซันจะชนะ อืม
ตั้งแต่เราโตยัง
เนี่ยยังไปบอกยังจะไปแค่ไป
ถ้าชนะซันได้ซันจะเลิกแบบ ทำเบอร์เลย
เป็นอย่าง
เลิกแบบกวนตีนเลย
เพื่อใส่
ถึงจังหวัด
เอาจริง
โอ้ยไม่ได้หรอก
ได้
บัว
คนแพ้ก็จะโดนทำโทษ คนชนะก็จะขออะไรก็ได้
จริงป่ะ
จริง สปอยให้ฟังเลยเนี่ยอ่ะ
ทำโทษคือทำโทษอะไรอ่ะ
คนแพ้ต้องโดนทำโทษ ก็แล้วแต่สมมติว่าแพ้แพ้ ฉันจะทำโทษทำสถานทำอะไรก็ทำ
ใช่
เออ แล้วยังไงอ่ะทุกคนฟังกติกานะ อ่ะ ดูสิเอาใหม่ดิ
อะไรนะ
ถ้าชนะถ้าคนชนะให้ทำอะไร
ขออะไรก็ได้
คนชนะขออะไรก็ได้
คนแพ้ก็โดนโดนทำโทษ
คนชนะขอเงินล้านหนึ่งสิบอะไรสิบอะไร
เอาไป
ใจ
ไม่มีครับไปกับรถหมดแล้วครับผม
สมมติว่าแพรวพราวชนะแพรวพราวต้องขออะไรซันอย่างหนึ่ง
ได้
เออ สอง ถ้าแพรวพราวแพ้ ซันจะต้อง เออเออสิสิ
จะคือกัน
แพรวพราวอ่ะ
มีมี
ต้องทำโทษ
เอียง
ใช่
อ่ะซันต้องทำโทษแพรวให้เราทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อย่างนี้คุณต้องแบบว่าคนบัตรฉันหนึ่งวันเต็มๆอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่จะขอไง
ฉันจะยอม
ล็อกล็อก
อะไร
ล็อกปะเนี่ย
ไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกซัน
ถ้าฉันทำ
ตอบก่อนเลย
อ่ะ
เออคุณเกมมีสั้นเป็นสนายดีก่อน ทุกคนเลยเราเหมือนกันหมดทุกคน
เขียนตอนไหนไม่เห็นเขียนเลยเนี่ย
เขียนแล้วเมื่อกี้
เขียนยัง
สี่เบอร์เนอะ
มาดูว่าเขียนยังอ่ะ อ่ะเขียนไหม มีเหมือนมี ไม่มีเหมือนกันปะ ดูอ่ะแค่คำเดียว
โอ้ยจะไปถามยังไงกันไหน
ฮะ
มีมีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ร้อยสปอยเท่านี้ละ
รู้เลยอะไร สี
บนถ่ายในกลุ่มรอดูในกลุ่ม อันนี้เดี๋ยวก้อยอ่ะเบอร์
เขาก็เลยพาไปว่า
เขาจะเอาไปหาข้อมูลคิงคองกันด้วยว่าสัน
เราอ่ะ จริงเหมือนกันหรือเปล่า
คอยสอบโต๊ะกันมาเนี่ยวะ คิงคองคืออะไรทุกคน
มันจะไม่เขา
เอาก็นี่ดิ
อ้าว ทุกคน
อืม คุณอยู่ข้างหน้านี่
อ๋อนี่นะอ๋อ
เออ ไม่เอาเจมเลยพี่เจมที่ไหนเนาะเอาช่องตาที่ไหนหมดเนาะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วทุกคนไปละ
มาเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไลฟ์ในกลุ่มแล้วนะ หนึ่งต้องทายใจถ้าใครแพ้ คนนั้นต้องโดนทำโทษสองถ้าใครชนะ หยุด ถ้าใครชนะต้อง